นครนายก จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอเรียนเชิญครับ
สพปนครนายกยินดีต้อนรับพวกเราทุกท่านนะเข้าสู่ เมืองฝั่งตรงข้ามบ้านเอง ฝั่งตรงข้ามนะครับ ท่านตกรถท่านเดินข้ามเขาไปก็เป็นปากช่องนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะพระพระกาธิเบศรนะครับรัชกาลที่เก้าของพวกเรานั่นแหละพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนี่เลยจึงเป็นที่มา ที่นี่จึงมีนโยบายว่า ให้เด็กร้องเพลงชาติสวดมนต์แล้วก็ร้องเพลงสดุดีจอมราชาทุกวันนะครับทุกวันนะ ก็เพียรยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุกท่านเข้าสู่เมือง ศรีวิไลแห่ง ภูเขาสวยน้ำตกงามนะครับนครนายกของพวกเราครับด้วยความยินดียิ่งครับพี่น้องบ้านเองครับสวัสดีครับ
ในนามโรงเรียนวัดคีรีวันก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ท่านให้ ความสนใจนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็เผอิญว่าวันนั้นได้นะคะศาสตร์สากลและศาสตร์ชาวบ้านรวมทั้งการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบและที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยโรงเรียน
กราบขอบพระคุณท่านผอ.เขต ท่านผอ.โรงเรียน คณะครู และบุคลากรโรงเรียนวัดคีรีวันเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สืบสานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรของสถานศึกษา และใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าประสงค์
การศึกษาเกี่ยวกับแสงสีเสียงที่ใช้ในการแสดงพื้นเพลงคึกคัก ศาสตร์สากล องค์ความรู้ทั่วไปซึ่งเป็นที่ยอมรับ หนังสือตำราเอกสารต่าง
พวกเราโรงเรียนวัดคีรีวัน สามัคคีกัน คือปากา การศึกษา ลูกฟ้าแสดงปราดเปรื่องเรื่องปัญญาชา ศาสนา กษัตริย์ตาเราเทิดทูนร่มรื่นบริบท สวยเด่นลีลาเก่ง สร้างชื่อไกล การเรียนดี มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพียบพร้อมคุณธรรมสีฟ้าแสดงเรามุ่งมั่นเราขยันมีมนัสและก็อดทนเป็นผู้นำสัมพันธ์ชุมชนเราทุกคนเคารพนอบครูถิ่นลาวเวียงเคียงคู่วัฒนธรรมกิจกรรมปฏิบัติเป็นหลักฐาน คอรวควา ความดียั่งยืนนาน ถิ่นสถานความพอเพียงตามรอยพ่อเอ๋ย พวกเราโรงเรียนวัดคีรีวัน สามัคคีกัน